สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้นะครับผมเอาเหรียญเจริญพร 2 หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ออกปีพ.ศ. 2518 เนื้อทองแดงผิวไฟจังหวัดระยองมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะครับผมในความเข้าใจของผมนะครับก็จะมีเนื้อทองคำนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลัก10ล้านถึง10ล้านต้นนะครับผมถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักล้านถึงหลักล้านต้นนะครับผมถ้าเป็นเนื้อนวะนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนกลางถึงหลักแสนปลายนะถ้าเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านนะครับก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นสังกตินะครับผมจะมีตัวต่อโค้ดลึกลงไปลักษณะแบบนี้นะครับจดจำให้แม่นนะครับลักษณะโค้ดนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตัวต่อโค้ดนะครับผมลักษณะตัวต่อโค้ดเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหน้าในการพิจารณาเบื้องต้นของผมนะเห็นไหมโค้ดเนี่ยจะเป็นร่องลึกลงไปลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงนิ้วเท้าท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะครับผมจะเป็นเส้นลวดเล็กนะครับคมนูนขึ้นมานะครับผมอยู่หลายเส้นเลยนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงนิ้วเท้าท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้เห็นไหมจะมีเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมานะครับหลายเส้นเลยนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะจะต้องคมลักษณะแบบนี้นะครับผมในความเข้าใจของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงนิ้วมือท่านนะครับผมมุมตรงกลางนะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับนูนนะครับยาวขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วตรงด้านบนเนี่ยจะเป็นร่องน้ำลึกลงไปนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงนิ้วมือตรงกลางนะครับผมจะดูนะครับตรงมุมล่างเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับยาวนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมแล้วด้านบนเส้นลวดเนี่ยก็จะเป็นร่องน้ำลึกลงไปลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันบริเวณนะครับผมตรงมุมอักขระนะครับผมมุมตรงกลางนะจะมีเส้นแตกนะครับผมติดขอบลวดด้านในนะครับเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาเลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงอักขระนะครับผมตรงมุมล่างฝั่งขวานะครับผมจะมีเส้นแตกนะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับติดขอบลวดข้างในอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับที่4ในการพิจารณาของผมนะถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงใต้ฐานท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะพื้นด้านในนะครับผมตรงซอกด้านในเนี่ยจะมีก้อนนะครับ2ก้อนนะครับนูนขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงฐานนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงพื้นด้านในอยู่บริเวณตรงนี้นะครับอาจจะมีก้อนนะครับ2ก้อนนะครับนูนขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่5ในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมบริเวณนะครับผมรูเจาะกันบริเวณรูเจาะนะครับมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นผิวเหรียญนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านในเนี่ยก็จะเป็นผืนๆเนินๆลักษณะแบบนี้นะแล้วบริเวณตรงอักขระนะครับผมบนพื้นอักขระเนี่ยเห็นไหมครับจะเป็นปุ่มๆนะครับนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงพื้นนะครับมุมฝั่งซ้ายตรงกลางลักษณะของพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับพื้นนะครับตรงมุมฝั่งขวามุมล่างจุดสังเกตที่ผมบอกนะครับเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาเท่านั้นนะถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้เรานะเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าของท่านบริเวณใบหน้าของท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณลำตัวองค์พระเส้นลวดนะครับบริเวณลำตัวองค์พระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้โค้ดนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะตัวตอกเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมแขนท่านนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผม number เหรียญนะครับผมลักษณะตัวตอกนะครับผม number เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะด้านหลังกันจุดสังเกตแรกนะครับในการพิจารณามุมด้านหลังของผมนะผมจะดูนะครับบริเวณตัวอักขระนะครับผมจะมีเส้นแตกบนพื้นเหรียญนะครับติดขอบลวดด้านในนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงอักขระนะครับผมตรงมุมล่างฝั่งขวานะครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมบนพื้นเหรียญคมชัดนะครับติดขอบลวดด้านในนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกนะครับในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงอักขระนะครับผมตรงมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมอยู่ในเส้นลวดอักขระอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีเส้นแตกอีกทีนึงนะครับอยู่ด้านในนะครับผมเป็นเส้นลวดสั้นๆนะครับเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่2ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมบริเวณตรงพื้นเหรียญเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับคมนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดอักขระตรงนี้นะครับผมเห็นไหมจะมีเส้นลวดนะครับบนพื้นเหรียญเนี่ยคมอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะครับถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นมุมล่างฝั่งขวาเล็กน้อยนะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับผมคมนูนขึ้นมานะครับบนพื้นเหรียญหลายๆเส้นเลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงพื้นนะครับมุมล่างฝั่งขวาเล็กน้อยนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับบนพื้นเหรียญเนี่ยหลายๆเส้นนะครับเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาโดดเด่นขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่4ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะบริเวณตรงอักขระนะอาจจะมีเส้นซ้อนอยู่มุมล่างอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงอักขระนะครับผมมุมตรงกลางนะด้านใต้เนี่ยจะมีเส้นซ้อนอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่5ในการพิจารณาของผมนะเนี่ยผมตะแคงให้ดูนะครับอาจจะต้องคมลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะด้านหลังกันบริเวณรูเจาะนะครับผมมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจะจำให้แม่นนะครับลักษณะรูเจาะเนี่ยเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นเนี่ยจะเป็นเนินๆลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นเส้นกระจายกระจายนะครับขอบลวดด้านบนเนี่ยก็จะเป็นขอบลวดแบนลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางลักษณะของพื้นผิวเหรียญเนี่ยก็เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจได้เช่นกันนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปภาพมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาตรงกลางนะครับพระเครื่องที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณอักขระตรงกลางเส้นลวดอักขระนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับนูนคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะครับผมลักษณะนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะ ด้านข้างกัน บริเวณด้านข้างนะครับหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตัวตัดนะครับผมตรงมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบน ลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตัวตัดนะครับผมมุมตรงกลางนะครับผมลักษณะการตัดนะครับผมก็ให้ความสำคัญเช่นกันนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมตรงมุมนะครับตรงกลางนะครับผมลักษณะการตัดนะครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้ด้านข้างเหรียญเนี่ยก็จะหนาลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะ หูเหรียญนะครับผมตรงมุมนะครับฝั่งขวาบริเวณนะครับผมหูเหรียญนะครับตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตัวตัดนะครับผมมุมเฉียงด้านบนนะครับฝั่งขวาลักษณะการตัดเนี่ยจะตัดเต็มใบมีดลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงกลางนะครับผมตัวตัดนะครับลักษณะการตัดนะครับผมว่าให้ความสำคัญเช่นกันนะมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตัวตัดนะครับผมบริเวณตรงตูดเหรียญลักษณะนะครับผมจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ